ดวงของชาว ราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์โชคใหญ่เหมือนมีปาฏิหาริย์เหมือนมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้ดลบันดาลให้ท่านมีโชคลาภการเงินดีนะครับนะการลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ถ้าท่านคิดอะไรเอาไว้นะครับทำนายว่าจะได้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีนะครับนะหยิบจับทำอาชีพอะไรถือว่าประสบความสำเร็จที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนำเข้าส่งออกนะครับนะงานบริการต่างๆนะครับนะ ถือว่าประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่คิดจะไปทำสินเชื่อนะครับนะทำนายว่าจะผ่านนะใครที่ จอกปากเรื่องการเงินกับความรักของท่านทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่มีลูกหนี้ทำนายว่าท่านจะมีลูกหนี้เอาเงินมาคืนท่านนะครับและใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะหมดหนี้หมดสินนะครับงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นะครับงานที่เกี่ยวกับการนวดนะงานที่เกี่ยวกับการแพทย์แผนโบราณนะครับนะงานที่เกี่ยวกับงานโรงงานงานด้านการค้าของเก่างานด้านที่เกี่ยวกับการขายของมือสองงานด้านวิทยาศาสตร์นะครับงานที่เกี่ยวกับ การประดิษฐ์เครื่องมือนะครับการขายเครื่องมือ มือสองของรีไซเคิลของใช้แล้วนะครับงานที่เกี่ยวกับงานด้านผสมผสานน้ำยาต่างๆนะครับงานด้านการ ผสมผสานนะครับนะเครื่องปรุงต่างๆเครื่องปรุงสมุนไพรนะครับนะงานที่เกี่ยวกับ เครื่องดื่มนะครับนะกาแฟร้อนกาแฟเย็นชานมชาเย็นต่างๆนะครับงานคาเฟ่ต่างๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จดีนะครับนะชาวราศีตุลนะครับท่านจะมีช่องทางหาเงินแบบใหม่ๆนะครับนะก็จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับมีการเงินเข้ามาแบบเป็นการเงินที่มีทรัพย์มากนะครับมีเกณฑ์การได้เงินเข้ามาหลายทางนะครับนะใครที่ทำงานหลายด้านนะครับทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามา ทุกทิศทุกทางนะครับนะใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การก้าวหน้านะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเงินเดือนขึ้นนะครับใครที่ทำงานราชการนะครับทำนายว่า ท่านก็จะมีตำแหน่งใหญ่โตสูงขึ้นก้าวหน้าขึ้นในหน้าที่การงานนะครับนะดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงโชคลาภทรัพย์มหาเศรษฐีราชินีสุดยอดมหาโชคนะครับนะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ใหญ่นะครับนะดีไม่ดีนะครับชาวราศีตุลนะครับท่านอาจจะได้ รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะชาวราศีตุลช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคม 2567 นะครับสวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีตุลในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีตุลนะครับวันนี้ไพ่ที่เด่น ครับในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับก็ขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวเลยนะครับนะมาดูกันที่ไพ่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินใบแรกกันนะครับนะ ใบแรกนะครับที่เปิดมาวันนี้นะครับนะก็คือไพ่ The Magician นะครับนะไพ่ผู้วิเศษนะครับวันนี้ไพ่ The Magician นะครับไพ่ผู้วิเศษทับกลางตัวเลยนะครับ ไพ่ผู้วิเศษนะครับไพ่ The Magician หมายถึง คนที่ หยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับการค้านะฮะอันนี้นะ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลมาบอกท่าน ให้ท่านทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเมื่อท่านมีเซนส์ที่คิดจะทำนะพอท่านมีเซนส์ที่คิดจะทำ นะ สิ่งนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้นะฮะ ดวงไพ่ The Magician นะครับหมายถึงคนที่ คิดริเริ่มทำก็แปลว่า ชาวราศีตุลนะครับถ้าท่านใดคิดที่จะ ทำอาชีพอะไรใหม่ๆนะฮะริเริ่มที่จะทำสิ่งที่อยากจะทำ ก็ทำนายว่า ท่านจะได้ทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับอันนี้นะ เรื่องของโชคลาภนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโชคลาภเหมือนฟ้าประทานพร นะฮะอาจจะมีดลจิตดลใจให้ท่านลงทุนเรื่องการเงินต่างๆนะครับซึ่งก็จะให้ผลทางด้านการเงินที่ดีนะครับประสบความสำเร็จใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จสมหวังนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับ ไพ่ที่เกี่ยวกับผู้วิเศษเนี่ย ขึ้นมาถึง2ใบเลยทีเดียวนะครับก็จะมีไพ่ The Hermit ขึ้นมาด้วยนะครับมาไพ่ใบที่2นะครับนะที่เด่นเรื่องของโชคลาภการเงินจะเป็น The Hermit นะครับนะก็จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเทวดาประจำตัวเทวดาประจำบ้านนะครับเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้นะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับนะ ไพ่ The Magician นะครับนะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงคนที่ ทำงานด้าน การค้าของเก่านะครับการขายของใช้แล้วนะครับขายของมือสองนะเฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับเครื่องมือเครื่องใช้มือสอง นะครับนะฮะ งานที่เกี่ยวกับ ของรีไซเคิล งานด้านที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับงานด้านแลบเคมีน้ำยาต่างๆนะครับนะ การผสมผสานเกี่ยวกับน้ำยาต่างๆนะครับงานที่เกี่ยวกับเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนะมีการผสมผสานนะเครื่องดื่มก็ได้ด้วยนะครับนะกาแฟร้อนกาแฟเย็นชาร้อนชาเย็นชานมนะฮะคาเฟ่อะไรต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเลยนะครับงานเครื่องดื่มต่างๆอะไรก็ตามที่เกณฑ์ขออภัยอะไรก็ตามที่เป็นการผสมผสานกันเนี่ยนะครับนะถือว่า จะประสบความสำเร็จนะครับนะงานที่เกี่ยวกับของสะสม นะฮะพระเครื่องพระเครื่องก็ได้เพราะว่าวันนี้มีไพ่พระขึ้นด้วยจริงๆถือว่าเป็นไพ่พระนะครับไพ่ King of Cup นะอันนี้นะครับนะ แต่ว่าถ้าตามนี้ครับก็คือไพ่ The Hermit เนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าท่านใดที่มีวัตถุมงคลสะสมเอาไว้ มีพระเครื่องอยากจะปล่อยก็ทำนายว่า ท่านก็จะปล่อยได้ในเร็ววันนี้นะครับได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับ ไพ่ The Magician หมายถึงความสามารถ ถ้าชาวราศีตุลนะครับจะหยิบความสามารถนะฮะความถนัดของตัวเองเนี่ย มาสร้างอาชีพก็ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะฮะ สิ่งที่ท่านสนใจที่เป็น passion นะครับถ้าท่าน เอาไปต่อยอดในการหารายได้นี่ก็จะประสบความสำเร็จเลย อันนี้ทำนายว่าท่านจะมีช่องทางใหม่ๆถ้าเป็นโดยหลักรวมนะ การเงินของชาวราศีตุลนะครับท่านจะได้ช่องทางใหม่ๆที่จะสร้างรายได้การเงินให้กับท่านได้นะครับมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆโชคลาภนะก้อนใหญ่ๆนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงสุดยอดนะครับสุดยอดดวงชะตาที่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาดลบันดาลนะมาประทานพรให้ท่านนะครับให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้นะครับในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ สองไม้เท้านะครับไพ่สองไม้เท้านะครับหมายถึงความก้าวหน้าในงานความก้าวหน้าในธุรกิจนะครับนะ ความก้าวหน้าในเรื่องของสถานะการเงินนะครับนะใครที่กำลังเล็งๆว่าจะทำอะไรอยู่หรือไปดูทำเลใหม่ๆทำนายว่าท่านจะได้ทำเลใหม่ที่ดีใครที่ทำงานประจำนะครับนะ และอยากที่จะไปดูงานใหม่ๆนะครับทำนายว่าท่านจะได้งานใหม่ที่ใช่ ทำนายว่าท่านจะได้งานใหม่ที่ได้เงินเยอะกว่าเดิมนะครับนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหางานอยู่นะครับนะกำลังที่จะไปดูงานนะครับไปสมัครงานทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะครับการสอบสมัครงานทำนายว่าจะผ่านนะครับใครที่ทำงานเป็นข้าราชการทำงานประจำนะอยากจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ งานด้านการต่างประเทศนำเข้าส่งออกถือว่าดีการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับการนวด การนวดงานที่เกี่ยวกับนวดแพทย์แผนไทยนวดแผนไทยนวดแผนโบราณการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับ สมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับนะหรือว่า เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆนะ ทำนายว่า จะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะงานด้านการนวดอันนี้ถือว่าก็ดีมากเลยนะถ้ายิ่งโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านที่อยู่ต่างประเทศนะครับทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะครับนะฮะ มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Empress นะครับไพ่ราชินี ไพ่ราชินีนะครับหมายถึงการได้ทรัพย์ง่าย นะครับมีคนอุปถัมภ์นะฮะ มีคนหยิบยื่นช่วยเหลือมาให้ในเรื่องของการเงินต่างๆนะครับตรงนี้ทำนายว่าชาวราศีตุลนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้หญิง ผมเป็นลอนๆหน่อยออกสีทองๆนะครับอวบๆนะครับวันนี้ท่านจะมีโชคลาภจากเขานะครับนะฮะ การออกปากเรื่องการเงินต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะฮะ ใดๆก็ตามนะครับถ้าไพ่พระราชินีขึ้นนะครับไพ่ The Empress ขึ้นเนี่ย การติดต่อเจรจาเรื่องของการเงินการงานต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จดีการเงินดีนะครับพูดง่ายตกลงกันง่ายประสบความสำเร็จง่ายนะครับอาจจะได้จริงๆแล้วอาจจะได้การเงินที่เป็นแบบได้เงินจากแฟนอะไรเงี้ยขึ้นมาชัดเจนมากเลยนะครับใครที่จะออกปากเรื่องการเงินกับคนรักนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จเลยนะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับนั่นก็คือไพ่ พระราชาถือถ้วยนะครับหรือว่า King of Cup นะอันนี้จะ เขาเรียกว่า หมายถึงเป็นดวงที่ปรึกษานะครับงานที่เกี่ยวกับการปรึกษาให้คำปรึกษาต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้าน ดนตรีนะครับงานด้านศิลปะนะครับครูสอนศิลปะครูสอนดนตรีอันนี้ถือว่าดีมากนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับงานด้านการร้องรำทำเพลงต่างๆนะครับน่าทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับศาสนานะครับนะทำนายว่าการเงินจะดีนะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับคือไพ่6เหรียญนะครับไพ่6เหรียญนะครับหมายถึงสถาบันการเงิน ใหญ่ๆเช่นธนาคารนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับธนาคารอันนี้ประสบความสำเร็จนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินเดือนขึ้นนะครับใครที่จะไปทำสินเชื่อ กู้หนี้ยืมสินนะครับซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็ตามทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่มีลูกหนี้อยู่ทำนายว่าจะมีคนเอาตังค์มาคืนท่านนะครับนะฮะ โดยนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่ มีผู้ใหญ่เมตตา มีเจ้านายเมตตานะครับนะ ก็ทำให้เนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีตุลนะครับ ก้าวหน้าในที่ทำงานเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับนะอันนี้ ไม่ต้องกลัวครับถ้าแบบนี้ขึ้นเนี่ยถือว่าการงานจะราบรื่นผู้ใหญ่จะเมตตานะครับถ้าทำงานประจำ ถ้า คนที่ ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็อาจจะ ถ้าไปทำสินเชื่อก้อนใหญ่ๆมาหมุนในเรื่องของธุรกิจทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ นะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญก็จะเป็นความหมายที่คล้ายกันกับไพ่6เหรียญนะครับนะการกู้หนี้ยืมสินนะครับการที่จะไปทำสินเชื่อทำนายว่าจะผ่านนะครับนะ ถ้าใครที่ คุยกับลูกค้าแล้วอยากจะให้เขาวางมัดจำอันนี้อาจารย์ทำนายว่า เขาก็จะ วางมัดจำกับท่านได้โดยง่ายนะครับคือแบบว่าคุยปุ๊บวางมัดจำปั๊บอะไรแบบนี้เลยนะแบบนี้นะฮะไพ่ อัศวินถือเหรียญขึ้นนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับคือไพ่ 8ไม้เท้านะครับไพ่8ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงคนที่ทำงานหลายๆด้าน นะครับนะใครที่ทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ย ตรงนี้ถือว่าท่านจะมีการเงินเข้ามาแบบหลายทาง นะไอ้ที่ท่านทำไว้เนี่ยอาชีพหลายๆอย่างท่านทำไว้เนี่ยนะฮะทำนายว่าจะเข้ามาเยอะแบบ ตรงนั้นก็เข้าตรงนี้ก็เข้าเนี่ยเรียกว่าการเงินนี่ อาจจะเข้าแบบทุกทิศทุกทางได้เลยนะครับนะโชคลาภก็มานะครับนะเงินจากงานก็มาอะไรแบบนี้เลยนะครับนะส่วนคนที่ ยังไม่ได้มีอาชีพหลายอย่างหรือว่างานหลายอย่างทำนายว่าท่านจะมีในเร็วๆนี้นะครับนะฮะ เพราะว่าดวงขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าท่านจะต้องมีอะไรทำที่มันเพิ่มเติมจากเดิมมีการเงินที่ไหลเข้ามาจากเดิมเยอะขึ้นนะครับนะการงานการ ธุรกิจเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับนะ แต่ดวงแบบนี้ถือว่าการเงินเนี่ยถือว่าเข้ามาดีใครที่กังวลเรื่องของ ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆในช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยท่านจะผ่านไปได้ท่านจะมีเงินมาให้ ไปใช้ในภาระของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะผ่อนอะไรอยู่ก็ตามไม่ดีไม่ดีท่านอาจจะมีเงินไปตัดสดปิดบัญชี ในภาระที่ท่านมีอยู่ก็ได้ในเรื่องของหนี้สินนะครับนะอาจจะหมดหนี้เลยก็เป็นได้นะเพราะว่ามีไพ่6เหรียญขึ้นนะครับนะฮะ ใครที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับพวกโรงงานนี่ก็ถือว่าการเงินก็จะดีครับก็จะมีงานเข้ามาเยอะนะครับนะมีเงินเข้ามาเยอะนะมี เรื่องของการทำ OT ต่างๆนะครับนะ การได้โบนัสต่างๆก็ขึ้นมาด้วยนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีในระดับหนึ่งนะครับชาวราศีตุลนะฮะมีผู้ใหญ่เมตตานะครับนะใครที่มีหนี้มีสินก็อาจจะได้ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับนะแบบนี้นะฮะ เรามาดูกันที่ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับ ข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาวราศีตุล ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับ ความใจร้อนเพราะวันนี้นะครับมีไพ่อัศวิน ถือดาบขึ้นมาจะต้องระวังความใจร้อน การซื้อของต่างๆนะครับนะก็ต้องระวังให้ดี อย่ารีบใจร้อนซื้อนะครับนะสมมุติท่านชอบสิ่งนี้ สมมติท่านชอบจะไปซื้อรถรุ่นนี้ ก็ไปดูร้านอื่นก่อนครับ ว่าร้านไหนที่มันแบบให้ราคาดีของแถมดีไหม service ดีไหมไปดูอย่างนั้นก่อนนะอันนี้ก็จะมีผลทั้งของเล็กของใหญ่เลยนะครับนะอย่าใจร้อนซื้อถ้าใจร้อนซื้อ ท่านจะไม่คุ้มค่าเรื่องของการเงินหรืออาจจะถูกเอาเปรียบเรื่องการเงินได้นะครับ ข้อเสียเรื่องการเงินไวต่อไปนะครับคือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon หมายถึงการถูกเอารัดเอาเปรียบนะฮะ การที่แบบ ไปตกลงกับใครก็ตามแล้วเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าท่านควรจะได้เท่านี้นะแต่ท่านกลับได้น้อยลงกว่าเดิม หรือว่าอย่างน้อยๆนะครับเวลาทำงานร่วมกันกับใครเนี่ยท่านอาจจะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาเฉลี่ย แบ่งสัดส่วนรายได้กันแล้วเนี่ยก็ได้เท่ากันนะครับอันนี้จะเป็นประมาณนี้นะฮะมีเรื่องเสียเงินในการซ่อมแซมบ้านระบบน้ำนะครับระบบที่เกี่ยวกับการทำความเย็นนะครับนะ air condition ต่างๆจะเสียนะครับนะอาจจะมีเรื่องเสียเงินในเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแอร์ซ่อมเครื่องทำความเย็นอะไรแบบนี้ได้นะครับหรือว่าซ่อมตู้เย็นก็เป็นได้นะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีตุล ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์โชคใหญ่เหมือนมีปาฏิหาริย์เหมือนมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้ดลบันดาลให้ท่านมีโชคลาภการเงินดีนะครับนะการลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ถ้าท่านคิดอะไรเอาไว้นะครับทำนายว่าจะได้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่นะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีนะครับนะหยิบจับทำอาชีพอะไรถือว่าประสบความสำเร็จที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนำเข้าส่งออกนะครับนะงานบริการต่างๆนะครับนะ ถือว่าประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่คิดจะไปทำสินเชื่อนะครับนะทำนายว่าจะผ่านนะใครที่ จอกปากเรื่องการเงินกับคนรักของท่านทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่มีลูกหนี้ทำนายว่าท่านจะมีลูกหนี้เอาเงินมาคืนท่านนะครับและใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะหมดหนี้หมดสินนะครับงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นะครับงานที่เกี่ยวกับการนวดนะงานที่เกี่ยวกับการแพทย์แผนโบราณนะครับนะงานที่เกี่ยวกับงานโรงงานงานด้านการค้าของเก่างานด้านที่เกี่ยวกับการขายของมือสองงานด้านวิทยาศาสตร์นะครับงานที่เกี่ยวกับ การประดิษฐ์เครื่องมือนะครับการขายเครื่องมือ มือสองของรีไซเคิลของใช้แล้วนะครับงานที่เกี่ยวกับงานด้านผสมผสานน้ำยาต่างๆนะครับงานด้านการ ผสมผสานนะครับนะเครื่องปรุงต่างๆเครื่องปรุงสมุนไพรนะครับนะงานที่เกี่ยวกับ เครื่องดื่มนะครับนะกาแฟร้อนกาแฟเย็นชานมชาเย็นต่างๆนะครับงานคาเฟ่ต่างๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จดีนะครับนะชาวราศีตุลนะครับท่านจะมีช่องทางหาเงินแบบใหม่ๆนะครับนะก็จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับมีการเงินเข้ามาแบบเป็นการเงินที่มีทรัพย์มากนะครับมีเกณฑ์การได้เงินเข้ามาหลายทางนะครับนะใครที่ทำงานหลายด้านนะครับทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามา ทุกทิศทุกทางนะครับนะใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การก้าวหน้านะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเงินเดือนขึ้นนะครับใครที่ทำงานราชการนะครับทำนายว่า ท่านก็จะมีตำแหน่งใหญ่โตสูงขึ้นก้าวหน้าขึ้นในหน้าที่การงานนะครับนะดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงโชคลาภทรัพย์มหาเศรษฐีราชินีสุดยอดมหาโชคนะครับนะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ใหญ่นะครับนะดีไม่ดีนะครับชาวราศีตุลนะครับท่านอาจจะได้ รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะชาวราศีตุลช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคม 2567 นะครับนะฮะมีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินด้วยนะครับชาวราศีตุลนะครับนะถือว่าเป็นดวงการเงินที่สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ มีเกณฑ์ได้ลาภปัจจุบันทันด่วนนะแบบนี้นะครับมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะครับเหมือนมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับชาวราศีตุลนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภแนะนำให้ชาวราศีตุลนะครับไหว้ขอพรกับ พ่อปู่นารอดไหว้ขอพรกับพระแม่ ลักษมี นะครับ ไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีตุลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ